กลับมาสู่ The Reviewer ในช่วงสุดท้ายนะจ๊ะนี่
เวอร์ อ่าผมจะพาไปเมืองจีนครับ
จะพาไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า
จะวิ่งไปอีกปะเนี่ย
ทำไมไม่วิ่งไปเองล่ะ
คราวนี้ผมพาเลยพาไปดูด้วยพาคุณผู้ชมไปด้วย
ดูงานอะไร
อ่าไปงาน ซี อี เอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซี เอส อยู่ลาสเวกัส
Consumer Electronics Show มีทุกสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม
ฮะ
ทุกคนทั้งโลกไปอเมริกา ลาสเวกัส
อ่า
รัฐเนวาดา
อ่า
ไปทำไมเมืองจีน งานกอล์ฟเหรอ
ไม่ใช่งานกอล์ฟนี่คือครั้งแรกของโลกนี้ที่จะมีงาน ซี อี เอส นอกลาสเวกัสแล้วมาจัดที่เซี่ยงไฮ้ชื่อว่า ซี อี เอส Asia
โอ
โอ้สุดย้อดมากเลยใจกล้ามากนะ
เอ
เอาออกจากลาสเวกัสมาเมืองจีน
ฮะ
แทนที่จะไปตรงสู่มาเก๊า
อุ้ย
ให้มัน
มีบ่อนเหมือนกัน
ให้มันเป็นพนันเหมือนกัน ดันไปเซี่ยงไฮ้แต่ว่ามีตึกที่สูงเป็นอันดับสองของโลกอยู่
<laughs> ใช่อันนี้ ถูกต้อง
อ่
เออ
ครับอ่าเห็นอยู่ลิบๆเลยนะฮะ
านี่นี่นี่ อ่า
รถยนต์ Ford พาเราไปงานนี้ครับไปดูเทคโนโลยีในงานนี้กัน ยี่สิบห้า พฤษภาคม บริษัท Ford ประเทศไทยได้เชิญทีมงานรายการ The Reviewer เข้าร่วมงาน ซี อี เอส Asia ที่มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน โดยถือเป็นงาน ซี อี เอส ครั้งแรกที่จัดขึ้นนอกสหรัฐอเมริกา ภายในงานมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจจาก Ford Motor Company ที่ขนเอาเทคโนโลยีล่าสุด ชนิดที่ยังไม่ออกจากห้องแลบมาจัดแสดงในงานนี้ เริ่มตั้งแต่ระบบเคลื่อนย้ายรถยนต์ทางไกล หรือ Remote Repositioning ที่เปิดโอกาสให้ผู้ขับขี่ สามารถสั่งงานรถยนต์ระยะไกล ผ่านเครือข่าย สี่ จี แอล ที อี ซึ่งประยุกต์ใช้งานได้หลายรูปแบบ เช่น บังคับให้รถวิ่งฝ่าสายฝนมารับผู้โดยสาร แทนที่เราจะต้องวิ่งตากฝนไปขึ้นรถ มีระบบค้นหาช่องจอดว่างหรือ Parking Spotter ที่มีประโยชน์มากในเมืองใหญ่ ได้ทำการติดตั้งโซน่าและเรดาร์ระบุตำแหน่งที่จอดรถว่างที่อยู่ในลานจอด แล้วส่งข้อมูลขึ้นสู่คลาวด์เพื่อช่วยให้รถทุกคันหาจุดจอดรถได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีที่เป็น In-Car Entertainment Ford ก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นปีที่ สาม แล้ว นี่คือ Sync ทรี ครับ ระบบเชื่อมต่อกับผู้ใช้ภายในรถยนต์ที่สั่งงานด้วยเสียง ความใหม่ของ Sync ทรี คือไม่ได้ทำงานร่วมกับ Microsoft แล้ว แต่คราวนี้ไส้ในเป็นระบบปฏิบัติการ คิว เอ็น เอ็กซ์ ที่สามารถรองรับระบบผู้ช่วยในสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆ อย่างเช่นบน iPhone รองรับ Siri สามารถสั่งงานภาษาไทยได้เลยนะฮะ หรือโครงการอย่าง Go Drive รูปแบบการเช่ารถยนต์แนวใหม่ที่เริ่มให้ทดลองใช้ในลอนดอน รูปแบบบริการจะคล้ายๆการเช่าจักรยานปั่นๆในประเทศไทยนะฮะ แต่คราวนี้เอามาใช้กับรถยนต์ครับ นอกจากนี้ยังมีซุปเปอร์คาร์ Ford จี ที ตัวใหม่ล่าสุด ที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์แบบ lightweight น้ำหนักเบาแต่มีขุมพลังแรงถึง ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้า มาจอดโชว์ในงานนี้ด้วย ซี อี เอส Asia ยังมีเทคโนโลยีอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ อย่างเช่นบางบูธเนี่ยเอาเทคโนโลยีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นแท่นโชว์สินค้าขนาดเล็กมาโชว์ครับ ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจ มีผู้ผลิตจากจีนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Hisense นะฮะ หรือผู้ผลิตดังๆระดับโลกอย่างหูฟัง Monster เครื่องดนตรี Gibson อุปกรณ์ fitness tracker อย่าง Garmin แล้วก็บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Intel งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Ford ประเทศไทย ที่นำเราไปรู้จักกับเทคโนโลยีและวิถีชีวิตในอนาคตจาก ซี อี เอส Asia ในปีนี้ครับ
และทั้งหมดนี้คือ The Reviewer ประจำวันนี้เลยครับ
อยากดูอีก
พรุ่งนี้เลย เอ้ยไม่มีเสาร์อาทิตย์หน้าครับ รายการมี สอง วันต่อสัปดาห์ สองหนึ่งสามศูนย์
ฮะ
สามทุ่มครึ่งแบบนี้เลยทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง กับผมหนุ่ย พงศ์สุข
อาจารย์สุภเดช
แอน
จิกโกไอทีพี่หลาม
ประกาศฝากเว็บไซต์ แบไต๋ ดอท คอม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณ เพราะว่ามีข่าวไอทีอัปเดตตลอดวัน และเราจะกลับมาเจอกัน เราคือ The Review
เวอร์
ผลิตรายการโดย โชโนลิมิต